เราลงมาข้างล่างเลยเนาะตอนนี้ลงมาข้างล่างกะเจออ้เด็กน้อยนี่เต็มเลยอ่เดี๋ยวทีเอาขนมให้น้องๆนะครับเด็กเด็กมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพี่เดี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลีแถวเลีแถวเลี้วอ้าวข้าวแถวเร็วข้าวแถวเร็วใช้ข้าวแถวก่อนได้กินก่อน เถแถวเี่ย้วนยุชิวอะลูกมาเอาหมดเลยไปเลยเด็กน่อยนะมาไปเลยมาอีพี่มายืนพี่ลเอาใส่แจกแจงฮะเอาแถวเดี๋ยวถ่ายรูปกะตางอ่ะใช่แจกกะตันบ่ไปเลย นี่กับตันวันนี้ก็เป็นประธานยังไม่พร้อมเด้ออ่เป็นประธานแจกขนมเอาเลยเอาตนี้เ่ยเอาอะไรเออสองอะไะอสองสองแล้วหาสองัน้าซีโฟอยู่ปะอ๋อนี่นี่บกกข้างหลังอีกอ่ะได้แล้วเอาใครได้กับเอาทุ่ทำเลยทุ่ทุจาทุจ้าด้วยทุจร้าก่อนทุจร้าก่อน ทุกน <background> <inaudible> well, the ี่อ้าวอ้วได้แล้วได้แล้วหน่อยไปตาแพงเนาะให้ผู้ม่หยับเข้ามายับเข้ามาอาทุกละีละทุก เน่มียักษ์น,นี่มาแจกขนมเด็กๆบ้านน,น,นาดีเราเคยมาใช่นี้เนาะนาดีาอ,าอันนี้อันนี้เสียกับตันดัมซิงนะผมนะเสียกับตันดัมซิงมาแจกขนมอาทุนน หังหลังหนึตัวหนึตัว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  ออเอาเล็กเล็กเลหมือนนีทุกทคนทุเออแต้บ่ะไม่วาาเยอะ่ม้น่โอ้น่ารักเออแล้วผมก็อาเออเเอาไปใเ้อเออเอเอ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 อเเ เมาเ,าเาามดดได้ครบกันแล้วนะครับ <c oughs> คือทุกหมู่บ้านจะมีเด็กนะน่ารักมาก <c oughs>